การป้องกันและลดการทิ้งขยะ ขยะเป็นของเหลือใช้ที่ไม่เป็นที่ต้องการ การป้องกันและการลดขยะเป็นวิธีที่มีความสำคัญ ในการจัดการกับปัญหาขยะที่เกิดขึ้นในขณะนี้ เพราะฉะนั้นเราทุกคนจึงต้องร่วมมือร่วมใจป้องกันและลดการทิ้งขยะนะคะ การป้องกันและลดการทิ้งขยะทำอย่างไรนะ ขยะต่างๆเหล่านี้ เราควรทำอย่างไร การแยกขยะก่อนทิ้ง ขยะทั่วไป ขยะเปียก ขยะรีไซเคิล และขยะอันตราย การกำจัดขยะที่ถูกวิธี ขยะแต่ละชนิดมีคุณสมบัติไม่เหมือนกัน บางชนิดอาจจะทำลายได้ง่ายๆ บางชนิดอาจจะมีวิธีการทำลายที่ยุ่งยาก การกำจัดขยะที่ถูกวิธีจึงต้องศึกษาประเภทของขยะก่อนนะคะ การกำจัดขยะ กำจัดโดยการเผา การฝังกลบ และการนำกลับมาใช้ใหม่ หรือรีไซเคิลนั่นเองค่ะ จบแล้วค่ะ เด็กๆ อย่าลืมช่วยกันรักษาความสะอาดนะคะ